อ่าสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมอ่าอยู่กับผม เฟเกอร์ FrozenFuckingGamer นะครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะมาโปรโมทร้านของ SWK-Sale-GAME กันนะครับ ก็ไปดูกันที่เพจของ SWK เลยนะครับอ่า ก็จะมีตามปก ไทม์ไลน์เอ้ย อย่าเหี้ยปก cover ที่บอกไว้นะบอกว่า SWK-Sale-GAME จำหน่ายเกม Steam Amazon Uplay Origin ราคาถูกสุดๆ ได้รับเกมภายใน หนึ่งถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ อ่า อัปเดตราคาทุกวันนะครับ อ่า ทันใจคนรักเกม ก็ ราคาก็จะมีบอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกม หำเกมอะไรก็จะมีบอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Humble หรือว่าพวกเซตอะไรเขาจะมีราคามาอัพลงให้เรื่อยๆครับ ส่วนใครที่อยากซื้อพวก เกมอะไรคุณก็สามารถดูได้ที่เอ่อ หน้าเพจเนี่ยนะครับ ดูราคา ที่หน้าเพจนะว่า อัปเดตว่ามีเกมไหนถูกเกมไหนโดนใจคุณต้องการซื้อเกมอะไรก็ดูได้นะ ส่วน ก็จะมีลิงก์ ลิงก์ของเว็บไว้ด้วยครับ แล้วก็เข้ามาดูราคาเกมกันได้เช่นกันครับ ก็จะมี เอ่อกิจกรรมนะครับ กิจกรรม แทบแทบทุกเดือนนะมีกิจกรรม บางทีก็กิจกรรมตามจำนวน จำนวนไลค์เพจอะไรเงี้ยครับ จะมีแจกเกมกัน แล้วก็อันนี้ก็เป็น นี่ครับ บอกว่าอะไร ไหนเกมรีวิวอะไรต่างๆครับ แล้วก็ โดยทั่วไปใช้หลักอะไรตามเงี้ย เวลาแบบคุณ คิด แบบราคาเกมเงี้ย เช่นสมมุติว่าคุณเปิดดู เปิดดู สมมุติว่าผมจะเอาเกมนี้ สามจุดเจ็ดห้าอะไรเงี้ย อ๋อ ก็จะมีบอกนะ สามสิบห้าบาทต่อ หนึ่ง ดอลโอน แต่ว่า สี่สิบบาทต่อหนึ่ง ทูมันนี่เงี้ยครับ อ่ะ นี่จะเป็นพวกเก็บแต้มครับ ของ Tomb Raider นะครับ เช่นผมสมมติว่าผมเนี่ยพอใจเกมแน่แล้ว ผมจะซื้อไอ้เหี้ยเหลืออีกทีนึงนี่ก็เป็นพวก เอ่อ เกมฮิต เกมดี เกมติดอันดับ เกมหาอะไรก็จะมีบอกไว้ครับ อย่างเกมที่เข้ามาใหม่อะไรก็จะมีราคาอัปเดตเช่นกันนะ เราก็เข้าไปดูได้ อันนี้ก็เป็นพวกคีย์เกม โอ้ ผมกะว่าจะซื้อไอ้อันนั้นอยู่ นี่ครับ ก็จะมีบอกกันเหมือนกันนะ เช่นสมมติอยากได้ Payday เนี่ยคุณก็ไปขอซื้อได้ ไม่ใช่ขอ ไม่ได้ซื้อเดี๋ยวว่า มันจะเป็นร้านรับ รับฝากซื้อเกมครับ เอ้ย รับฝาก ซื้อครับ ไม่ได้เป็นร้านแบบขายโดยตรงอะไรเงี้ย เป็นร้านรับฝาก เหมือนกันแบบ ผมเห็นเป็นทุกร้านนะ เป็นร้านรับฝาก บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะว่า เป็นร้านขาย จริงๆแล้วเป็นร้านรับฝากซื้อนะ หรือว่าจะเรียกร้านขาย หรือว่าคุณจะเรียกอะไรก็ของคุณ อ่า เช่นสมมุติว่าผมจะซื้อเกมเนี่ย ผมก็ใส่รหัสบัตรทูไว้ อ่า เช่นแบบคุณมาถึงปุ๊บคุณทำอะไรไม่เป็นคุณก็กดอ่านวิธีวิธีการชำระเงินนะครับ คุณก็อ่านไว้ คุณจะได้รู้ว่าอันนี้มันพอกดเติมเงินแล้วเป็นอะไรอย่างเงี้ยกัน นี่ผมไม่เห็นรูปนะ หรือว่าไม่มีแล้ว ก็ไม่รู้นะ อ่ะ ถ้า ถ้าสมมุติไม่มีอันนี้ดูคลิปผมก็ได้นะ หรือว่าผมเติมเงินนี่ผมใส่รหัสบัตรทูอีเมลที่เปิดได้ก็ใส่อีเมลผมไปนะ อ่า แล้วก็เกมที่ต้องการซื้อนะครับ ผมก็เป็นเกมนี้นะ ผมก็คัดลอกมากด คอนโทรล ซี ก็ได้ครับ ผมเอาให้เข้าใจง่ายๆนะ ปุ๊บ ชื่อ Facebook ไม่ใช่ลิงก์ แต่ชื่อกูยาวใช่ไหม อะไรครับเนี่ย เนี่ย มีใคร โอ้ยเฮียแม่งยาว มีใครอยากจะตั้งชื่อเฟซป่ะ กูไม่มีปัญญาตั้งขอโทษทีนะ เฮียแม่งชื่อแม่งยาวเกิน เนี่ยครับ คุณก็กดตกลงไปให้คุณเติม บางทีก็เติมไม่ติดนะครับ คุณต้องอันนี้เตรียมไว้ก่อน ก๊อปไว้สักสองอันนะ บางทีมันก็ขึ้นว่ารหัสบัตรผิดพลาดนะ บางครั้งที่แม่งถูก มันบ่อยครับ ไม่ใช่อะไร บางทีเว็บแม่งก็ประมวลผลไม่ดีอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ผมก็ก๊อปไว้เผื่อ เผื่อแบบมันนั่นไง มันอะไร แบบถ้านี้มันรหัสบัตรผิดพลาดผมจะได้มีอันนี้ไง แต่ว่ามีคนมาคอยเสียบแทนตลอด คุณจะรอก็ได้ครับ หรือคุณจะกดหาตลอดนี้ผมก็กด เอ่อ รอผลการเติมเงินนะครับ กำลังตรวจสอบ รอมันขึ้นครับ รอมันขึ้นว่ากี่บาทกี่บาท นั่งรอครับ อ่า รหัสผิดพลาดไงครับ ผมบอกแล้ว อ้าวเหี้ยกู สวยแล้วครับ สี่แปดสองแปดห้าสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สามสามแปดศูนย์สาม โอเค ถ้าไม่ได้นี่คือหนักนะครับ คือผมต้องมานั่งเขียนใหม่ คลิปแม่งจะยาวแล้ว แล้วก็ เออ รอในการที่รอนะครับ ผมก็จะคุยเรื่องนี้กัน เรื่องกลุ่มครับ เอ ดับเบิลยู เค ก็จะมีกลุ่มนะครับ คอยลงกิจกรรม คอยอะไร คอยลงกิจกรรม แล้วก็ เออ แจกเกมขอแลกการ์ดอะไรเงี้ยจะมีที่กลุ่มนี้ ก็จะมาร่วมแชร์คลิปอะไรกันนะครับ โอเค รู้สึกว่ามันจะค้างนะ ไม่เป็นไรนะ กด เอฟ ห้า <laughs> ดีครับเป็นคนรีบร้อน เฮียสวยแล้วไง สี่แปดสองแปดห้าสามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งสามสามแปดศูนย์สาม อีเมล ชื่อเฟซ แล้วก็เกม ตกลงนะ รหัสทีนี้ใช้งานแล้วแสดงว่าผมเติมไปแล้วล่ะ อ่าเสร็จแล้วก็เราก็มาแจ้งเตือนนะติด เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่า เออแจ้งเตือนนะ อ่าขึ้นนะ อืม ตีมนะอ่า โอเค แล้วก็ก๊อปมามาเปลี่ยนนะชื่อ Steam ผมก็ชื่อ Striker S R A T Z K E R สัตว์ K E R เออ ชื่อชื่อเกมที่ซื้อ เอ้าเฮีย สวยแล้วไง ไม่มา S R A T Z K E R ชื่อเกมที่ซื้อ ปึ๊บ อีเมล เป็น N O N K U B หนึ่งสองอ่ะ จำนวนเงินที่จ่ายก็ร้อยห้าสิบทูนะ เออเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูเวลาด้วยไง นี่ก็ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะ ประมาณ ผมดูเวลาสากลนี่ไง เดี๋ยวจะใส่นาฬิกานี่ไงยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จุดหนึ่งเก้าผมใส่เลย โอเคครับแล้วก็ โพสต์นั่นนะฮะ อืมก็ อันนี้ก็นั่งรอกันไปนะครับอ่ะแล้วก็ เออแล้วก็ส่วนใครที่บางเกมที่คุณแบบ นะครับไม่ไม่รู้ราคาสมมติว่า คุณจะซื้อเกมอื่นอ่ะ คุณก็ ไปถามเจ้าของร้านคุณไดหรือว่าคุณจะโพสต์ถามโพสต์ ท้าไฟ กับเจ้าของร้านได้เช่นพี่ครับ Killing for เท่าไหร่ครับอ่าสามร้อยธรรมดาสามร้อยสิบบันเดิลครับอืมก็จะมีบอกกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะนั่นก่อนแล้วกัน แต่ว่า กดหยุดไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมมาอีกทีตอนรับของครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็ถ่ายเฟลไปอ่ะ ถามว่ากดรับของไงดูว่าร้านร้านเขาส่งหรือยังก็ เนี่ยครับ ร้านเขาก็จะบอกว่าส่งแล้วครับอะไรเงี้ย แล้วก็เข้าไปดูที่เมลนะอ่า เข้าไปดูที่เมลคุณ แล้วก็เนี่ยครับ มันจะบอกว่าได้รับของขวัญ เป็นเกมนี้เกมนี้คุณก็กด ถ้าคุณมี Steam แล้วยังคุณ ถ้าคุณมีแล้วคุณก็กด yes I have Steam ถ้าคุณไม่มีคุณก็กด no I don't have Steam แต่ว่าผมมีแล้วผมก็กด yes นะครับ ปุ๊บผมกดไปปุ๊บ แต่ว่าเมื่อกี้ผม fail ไง เมื่อกี้กดไปแล้ว ปึ๊บแล้วมันก็จะขึ้นว่าส่งของขวัญมาให้นะแต่ว่าของผมเมื่อกี้กดไปแล้วไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไอ้เหี้ย ของผมกดไปแล้วปุ๊บ มันก็จะมีขึ้นว่า จะอะไร รับ ยอมรับของขวัญหรือปฏิเสธ คุณก็กดยอมรับไปครับ แล้วก็จะมี ขึ้นให้ว่า เออ อะไรวะ จะเพิ่มไปในคลังเกม หรือว่าจะเพิ่มไปในช่องเก็บของขวัญนะ ถ้าคุณจะ เออ เล่น เออถ้าคุณจะเล่นหรือว่าคุณจะ เก็บไว้ในคลังเป็นคอลเลกชันคุณคุณก็กดเพิ่มในคลังคุณนะก็จะมาอยู่ในคลังเนี่ยครับเนี่ยสองเกมนี้ แต่ถ้าคุณจะเอาไปให้เพื่อนหรือว่า เอาไปแจกใครหรือว่าจะทำกิจกรรมแจกอะไรก็คุณก็กด เอ่อเพิ่มไปในช่องเก็บของขวัญนะครับ โอเคครับ